สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแจก ID ปราสาทน้ำแข็งในเกมซากุระนะคะทุกคน เป็นปราสาทน้ำแข็งที่อยู่ในเรื่องของFrozen นะคะจำชื่อไม่ได้อะอยู่ที่มีเอลซ่าด้วยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับ ID เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะ เราปักหมุดไว้เลยนะคะทุกคน อ่ะก็คือ ID นี้นะ ใช้ทั้งหมด 269 ชิ้นนะคะ นี่เลยเหมือนมาก นี่ขนาดดูจากข้างนอกก็ยังรู้เลยนะว่าแบบสวยมากๆเลยอะ่ะ อันนี้เราก็ตกแต่งแบบธีมให้เป็นหิมะแล้วนะ ถ้าใครที่ทำหิมะไม่เป็นอะไร ก็ไปดูในช่องเราได้นะคะ ช่องเราก็เคยสอนทำหิมะไว้อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไง รู้สึกว่าตรงนี้บินต่อไม่ได้นะ เดี๋ยวนะมันติดอะไรไม่รู้อะมันบินต่อไม่ได้บินต่อไม่ได้นะคะ มันจะเหมือนเป็นแบบคล้ายๆเป็นภูเขาอะไรสักอย่างนะ งั้นเดี๋ยวเรามารีวิวตรงนี้ดีกว่า ส่วนแถวๆตรงนี้นะคะ ก็คือรู้เลยว่าเป็นแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ทุกคน เพราะว่าแบบเอลซ่าเนี่ยมีพลังแบบว่าเป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคน ก็คือถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ย เวลาไปจับอะไรก็จะแบบของสิ่งนั้นก็จะแบบแข็งอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน อย่างเช่นแบบจับน้ำร้อน น้ำร้อนก็จะกลายเป็นแบบน้ำเย็นไปเลยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ นี่คือบันไดนะคะ ทุกคน เราก็ต้องกระโดดนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะติดตรงแถวๆตรงทางขึ้นนิดนึง เราเปิดมานะคะ เราก็จะเจอเป็นน้ำพุนะคะ ที่น้ำย้อนขึ้นมานะคะ ทุกคน แบบนี้เลยสวยมาก แล้วก็มีการตกแต่งก็คือตกแต่งได้เข้าธีมมากเลยนะคะ ก็คือตุ๊กตา snow นะคะ snowman ก็คือเหมาะกับฤดูหนาวมากเลยนะ เพราะว่าแบบมันต้องใช้หิมะทำไง ถ้าทำฤดูร้อนนี่คงไม่มีอ่ะ คือมันไม่ได้ อ่ะ แล้วทีนี้พอเราขึ้นมาชั้นแรกนะคะ เอ้ยชั้นสอง อันนี้ชั้นสองนะ ก็เป็นที่โล่งๆแบบนี้เลย ก็จะแบบโล่งๆหน่อยประมาณนี้นะ ตอนแรกนึกว่าจะตกลงไปนะคะ แต่ว่ากำแพงมีแผ่นกระจกใสๆกั้นอยู่ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะ ตรงนี้คือตกเลย เดี๋ยวเรามาดูชั้น3กันค่ะ ชั้น3บันไดก็จะอยู่ไกลหน่อย นี่นะคะ ชั้น3ก็คือชั้นบนสุดนะคะ เป็นชั้นข้างบนสุดเลยดาดฟ้านะคะ ทุกคน ก็จะมีแบบมันจะมีฉากหนึ่งนะคะ ที่เอลซ่าได้ร้องเพลงตรงนี้นะ ก็คือแบบก็จะร้องเพลงตรงนี้แหละ สังเกตได้จากพื้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าพื้นเนี่ยจะเป็นรูปน้ำแข็งแบบนี้ แล้วคือการเก็บรายละเอียดเขาสวยมากๆเลยนะ แบบมีแบบเก็บรายละเอียดให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างนี้สวยมาก แล้วก็จะมีอีกฉากหนึ่งนะคะ ก็คือ ร้องเพลงตรงหน้าต่างนะคะ ทุกคนแบบ เอ้ยระเบียงสิไม่ใช่หน้าต่าง นี่นะคะ ตรงนี้เลยฉากแบบฉากสุดท้ายนี่แหละ ประมาณเกือบสุดท้ายนะ ไม่ก็สุดท้ายเลย จะมีฉากที่เอลซ่าร้องเพลงตรงระเบียงแบบนี้นะคะ ทุกคน สวยมากแล้วแบบ เห็นวิวข้างนอกนี่คือแบบสวยมากๆเลยนะ แบบรู้สึกว่าตื่นมาแล้วมาดูฝนตกอะไรฝนตกแบบปล่อยๆ ไม่ก็แบบมาดูแบบ ฤดูหนาวบรรยากาศอย่างเงี้ยสวยมากแต่ถ้าฤดูร้อนนี่คือไม่ไหวนะคะ ก็คือสวยมากๆเลยการตกแต่งของเขาก็แบบ ให้เหมือนเกล็ดหิมะอะไรอย่างนี้คือสวยมากนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนในคลิปหน้าอยากจะให้แจกไอดีอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ